เวบลนึงปาเลเตียคือเดลลที่บุคีนี่
တထေပေါ်မနော်
อืมปากันเนี่ยภาษาว่าปาเนี่ยภาษา อามาเลกลวาดูนาเดเฮียตะกูว่าเซ ว่ากับลเนี่ยเว เอลาเลพวกแค่นั้นโอ้ที่กินเนี่ยโอ้ดาตะพวกแค่มันเนาะ ว่าที่นั่นที่กินโอ้ apa he buda chui du je na chui du na meu khu bo na ami ke la apa yi ni ke che khu ko mo ye ตำรวจเนี่ยฮู ว่าเดี๋ยวไปกว่าเกลีนะบ้าว่าก็โตบ้า โตว่าบ้าเลยอะไรเลยหัวป่ะอะไรก็ว่า ไปกว่าจะผมมือบ้าเกลเก็บปกลว่าโดนดีมาโกมาก็ว่าแกดูแกชอบกันดูมันบ้าบ้า
อืม
อีเดี๋ยวมันจะเล่นมันจะทว่าโอ้พี่ดู เด็กเลยก็ได้เกดูแล้วก็เกมาจะเล่นพงโจเกไปนะว่าพี่ละ ตอนนี้เออเตบ่ apa ki 去的去的呢，这包包去吧，
อืม
我们啊，跑上就了就不好，我我我去的我可得了，
อืม
把不我还给他不破少了呢，老是破了呢，我还关没关这的，到我他给了一些人帮那位，个老跑他没跑到大树跑到哦，为了去的啥， <coughs> 哦为了。 ทุบิช่วยดูเนี่ยช่วยแต่คือกินจำเดี๋ยวนะ ข้าช่วยคือว่าดูสักว่าสัพพุทธเกว่าเดี๋ยว ว่าวันช่วยดินล้อเล่รู้นั่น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 ทอกเจอน่ะ
อืม
ทอกเยาเวพ่อกับช่วยแม่นี่ทอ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 ตะลุกนี่ช่วยแม่สเปดโบ
อืม
ทอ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 ดอดเพลดอ เฮียช่วยแม่เนี่ยทอทอทอแม่สเปดโบ
อืม
แม่คือโบเจอคือโมเนี่ยเตะเลยจ้า
อืม
ช่วยดีซีวิตาตัวเนี่ย
อืม
ว่าฉันโอ้ขอช่วยดีเนี่ยนะโอ้ขอโอ้ขอรู้แต่คืออาจารย์เออแต่อุตากลายตามแล้วโจเลยโจว่าการลอกแต่คืออันที่อันน้ำมีบ่ เฮซับลาบาดูเวนะ ทับลาบาดูเฮ เฮ ดูใจอันสาลุนชิญลูนะแต่โอ้ที่อันนะบ้าแต่นะ อันนะสิบ้าสายช่วยดี เด็กเจ้าแต่ละกันนี่นายเนี่ยลูกินมาไม่ยาโอ้สายลูกินมาสักเตวันตะกุมีแต่ตะกุอันนี้กับบ้านมานี่สามีเตวันนี่กิ มันบ้าจูยา มันบ้ากวนเนาะตะตอไปนี่ตะตอไปนี่ตะตอไปนี่ เออ แต่นักการเนี่ยบอกกูน่ะมิวละมิวละ เวลาตาฮีเอาไว้ ฮีเอาไว้ช่วยยัน เอาไว้เนาะแต่น่ะไม่เกณฑ์เนี่ยก็ไม่เล่นเนี่ยก็เลยทอลุภูมิแม่เด้อ
อืม
เลยทอภูมิแม่เด้อเนี่ยเด้อภูมิแม่ก็เตน่ะล่ะ พอน่ะเวเลยก็เดินเอาเลยเลยเลยตุภูมิแม่เด้อนี่ ป่า เวสักเลยเสนั่นรู้ว่าเด้อเลยเสลึกจบา ตีกันเด้อนี่โอ้ก็มาโอเป็นพัน อามาที่จะมาหออะไร ที่เรา มาได้ไปหอจีละ
อืม
ว่ามันบ้าว่าได้ละใครนี่นี่ ปากกูสู้ไว้วัน ปากุสุวาปากุสุกลาวาโดนันดิกลนี่ พอละตาสุพอทอมี ปาลมีดบีตาสุดบีทีดบี มอนเดมอนเดกวนปาลังกลอกเลดาผมตะขี้กเสกมันเนาะปาเลกลอกเลเนี่ย ฮีทออกว่าบาลอไม่บาลอว่านี่บาลอเนี่ย นี่ดิ ไม่บาลอว่าดินี่ดิบ้า วันนั้นตาตาบลาเบมาลงนั่นเลยนะ
อืม
กว่าเรือสัจจลมีโคนี่ คุยตาสุที ตาสุโคนี่อ๋อ อาคุยเราเล็ทีโคนี่อ๋ออาคุยเราเล็หมอโคนี่อ๋ออ๋อแบบ ไปกว่า โอ้ซาบลาเบเฮว่าดาว จลมีตละครเนี่ยอะไรတော့အော်ပဲ အဲ့တော့အော်ဟိုတဆူတဆူတီချလာ
อืม
လာနေတခွေရလက်တီဘေကောပဲအော်တီတမန်ဒမောတလပလမောနော်
อืม
ခွေရလက်မောရီတော့အမောအာပါ ပုံမှုပါမောပါကွာတော့ပါ ကလာကလာတဲ့ဒါတနေပါပါသဘောမှုအဝါဒီကနေလာအီတော့နေဘာချေချေနေနီအော်ဘာဘာတော့ချေချေလာ ဘာတမီပါတဲ့လာကိုကြတဲ့ တနေပါကေကိုတော့ကြားတော့ပွာကိုတော့ကြားရမန်တော့ကြားတော့နော် အဖုံအဖုံမနေပါပါမီမဲလေနော်
อืม
ဒူလကပိုထားနေဒူလကပိုထားဝါဝါနေ ခူထဒူတော့ခူထ ဒူပေဘရပေနေခလဝဒူနဒီမဘာသမီနဖုံမလေမီမေစေနေလေမီ ဝနေတပြာနေအဝါကဘာမဟုဘာ ကနာကလဝမငလာကလဝဒူနာဒီလေတော့တာကရေဒီနာကနာ နော်နာနေကရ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 ေမူဟဲဟဘလာနေမူဟဘလာအာဘာ စာဒီဒီ ဘလာနေဘာကိုဝေပီကိုဝေအပါ processor လီနာ processor ရနာโอเค processor လာ
อืม
အာတနေပါဘတဲ့တနေပါ မာလာဝါဒီမာဝါအဲမာလာတော့ မီနော်ညဒူတော့ခူဒဒီလာလာနေ တော့ခူဒနေ ဘာမအဝဲကွာလာမနမတီလာမကွာတော့မတီလာမလေအိုတော့စေပါမနော်တ မဒူတော့ဘူတာ ခူဒနေ အမေနာစာချူလေးစဘလာတေဘာညာနေညာနေမှာ ဝဲချဝဲဝါဝါ ဝါဝါဝါအိုစဘလာဘေဟလီနာကြောလာလဘူတာကိုဒူနေပေါ့ ပွာတော့ရခေါ်ရခေါ်ရခေါ် ရကလကလေးဘပူဘကဟိုနေ ပရခွေရာကိုဖော်ရဘခွေရာကလကိုနာကိုနော် ကိုတာစာချူစဘလာဘေပေရာဖောလာဒီလေအမတညာဝနေဖော
อืม อ่า
လေနေအော်ကွာမီနာအဝဲလာနေစဘလာဘေယူရသွားလာ အဝဲဒီတော့လေပါလာအဝါနော် လေပါလာဘနေဒီတဘနမောဝါမီကတရဒဲမော
อืม
อืม ပွာတေဒါပါရာဒူပတေစမဒီလမလီတဲ့လမလီဒီပင်နွေထဲဘခုထားလောပရကောကလာ ก็ยกลาวาเนี่ยเฮนี่เวทเวทเฮกวกปูตาแล้วเว จะ บาสามา ตาบาสามา ก็บาสาอาผมเนี่ยว่าก็กู้นี่วันนั้นนะเวว่ากู้จีเอาไว้ก็กู้ใหญ่กู้ ก็ตัวก็ก็จะไปให้กว่าที่นี่ ยเฮเวเลยจอนน่ะเนาะ จะผมมือมือปานกูจะไปปีนี่ตะกเธอ มันกูจะโดดตะกเธอ เรากูจะโดดตะกเธอกูจะกะเธอก็ไม่บูเลยจะอัตบาสากันก็ละตอตอบุเนี่ย ก็เราว่าดูนั่นนี่ภาษาผมเหมือนเนี่ยก็เราตอตออย่างเงี้ยก็ก็ เอาละเวทีเราก็โอ้ ว่ามีนอนลึกมาแต่ยังว่าคนใจได้นะ ไม่ก็เราว่าดูนั่นเดดูเนี่ยเขาสอดถึงดาวเวรยาเขาสอดปูนี่บ้านเราว่าลูกตัวนี่ว่าได้ไหม เจ้าแต่เราสักเกยละเลยคูเลยเวรจะนี่ว่าสักเกยละสักคือสักละแต่ก็ดูสักช่วงสมัยกันเนี่ยได้ ปากว่าแต่ว่าใจมันบ้ามาได้ เฮเลย ตาบิตาจอตาจิตาตาตาเฮล ตบาโอคุพูจมนะ เวโอคุละลอนมีก็คือ คือเราก็ปวดตาคือเราตะเท คือเราตะเท คือเราตะเท คือทอนคือเราวิลจับแล้วเนาะ วิลจับแล้วเนี่ยเอาไว้ผมมือหากิตาดาววันหากิตาหากิตาเนี่ยเว เลยปุยเวตาตาเดลือเดเนมดันเนาะเลยกูจะสกากีเวดาจูกีเวดาก็ดูวอดจ่าจานันนันเวเดกีเลย ที่กีละวะ
อืม
เอาเวเมื่อตาโอ้ขอเอาเวแล้วบุญเนี่ยก็เตอเลยเลยล่ะ เออปอเวตาจะมากี่ปุกูเรามาอยู่เต็มว่าละวะ